โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Line Rangers เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาทำการสุ่มเกียร์ปีใหม่เช่นเคยนะครับ ก็ อยากได้จริงว่ะ <laughs> อยากได้จัดเลยนะ อยากได้ตัวนี้เนี่ย แต้มังกรนะ ผมว่าจะสุ่มสัก2ครั้งนะถ้าไม่ออกก็คือไม่เอาละไม่เอาแล้วจริงๆนะครับ แต่ก็ลังเลอยู่นะครับว่าจะเปิดตู้ไหนดีเนาะ ก็เปิดตู้นี้ไปเลยดีกว่า ได้มา2ชิ้นนี้ก็โอเคนะครับไม่รู้ว่าจะได้ชิ้นไหนหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่ออกเลยก็เป็นไปได้นะครับนะก็เสี่ยงอยู่นะครับกะว่าจะเก็บไว้เปิดพุทช่วงโคลาโบอะไรพวกนี้นะครับนะแต่ว่าสุ่มอีกสัก2ครั้งแล้วกันนะทุกคนมา เอาเริ่มเลยดีกว่าเริ่มเลยเริ่มเลย มาชิ้นนึงขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะเกม เอ้ย เอ้ย ยัง ได้7ดาวมา1ชิ้น ไม้ชิ้นนึงนี่โหไม่มาว่ะ โอเคได้กางเกงอีโลนาดอะไรมานะครับนะ ผมว่าจะเปิดตู้นี้ว่ะ แต่เมื่อกี้ตู้นี้มันมาแล้ว1ชิ้นว่ะ7ดาวแล้วทุกคน เอาตู้ไหนดี <laughs> ตู้ไหนดี ขอตู้นี้แหละ ตู้เดิมดีกว่าตู้เดิมดีกว่า เอานะยกเลิกสัก5ครั้ง โอเค1 2 3 4 5ไป มาครั้งสุดท้ายละพอละถ้าไม่ได้ก็คือไม่เอาละ พุย เฮ้ย6ดาวรัวๆโอ้โห อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้โหแม่งโคตรเกลือครับ ฮ่า โอเคประมาณนี้นะครับนะทุกคนโอ้โหเสียดายจัดเลย แต่ว่าได้7ดาวมา1ชิ้นก็ถือว่าโอเค โอเคนิดนึงนะครับนะไม่โอเคมากแต่ก็ถือว่าโอเคนะ เอาไปใส่ให้ใครดีวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ผมก็อยากจะสุ่มอีกนะทุกคนแต่ว่า ผมกลัวแบบมันไม่ออกให้ดิ อันนี้มันต้องไปใส่ให้ใครไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองดูดิ ดูอีกตัวหนึ่งใส่ได้หรือเปล่า กดผิดตลอดเลย ต้องขออภัยนะครับ พอดีไม่ค่อยได้เล่นด้วยดิ โอ้โหมันต้องใส่ให้ตัวไหนวะเนี่ยหรือมันต้องเอาเปรี้ยวก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวพอเอาเปรี้ยวก่อนแล้วกัน อย่างน้อยเราต้องใช้แล้วแหละตัวเนี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย อันนี้ดีปะเนี่ย ของก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคือประเด็น อ่ะเอาไปก่อน ค่อยว่ากัน โอ้โห ไม่ถึงว่ะทุกคน ได้แค่เวล3นะของไม่ค่อยจะมีด้วยดิไอดีเนี้ยนะ จะใส่ดีป่าวะอันนี้มันลดแร่เลยนะเว้ย ไม่รู้นะใส่ให้ตัวไหนดีนะ ใส่ให้ตัวนี้แล้วกัน มันไม่ได้ option เสริมมาทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันต้องอย่างไงนะครับนะ เนี่ยมันจะได้ option เสริมขึ้นมาเนี่ย มันต้องใส่ให้ตัวไหนหรือมันต้องอัพ skill ก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะทุกคนก็ได้มา7ดาวมา1ชิ้นนะครับเป็นกางเกงนั่นเองนะครับนะของอีโรนาเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ